พอหนูเริ่มแบบสัมผัสกับข้างนอกเนี้ยอาจารย์
อืม
พอพอหนูได้ยินเสียงสมมติว่าเขาคุยกันเนี่ย มันมันมีตัวที่ว่ามันรู้อะค่ะว่า มันควบคุมไม่ได้อะมันเหมือนว่าไอ้วิญญาณที่หูอะมันวิ่ง รับมันวิ่งไปรับแล้วเราก็รู้ว่าเออมันวิ่งไปรับ แต่นี้ว่าเราควบคุมมันไม่ได้อาจารย์แล้วมันก็เหมือนมันจะจิตส่งจิตออกนอกอะมันก็เหมือนใจมันก็อยากจะไปรู้แต่มันก็ไม่ปรงว่ามันจะต้องรู้ว่าเขาพูดอะไรแต่ หูอะไอ้วิญญาณที่หูมันก็จะไปพยายามจะไปทำงานอาจารย์ แล้วขณะที่หนูนั่งเขียนบินเนี่ยเขียนรายการอยู่เนี่ย มันมีแต่ความว่างเปล่าอาจารย์พอพอหนูเห็นตัวเลขเนี้ย หนูก็พยายามจะคิดคิด มันจะคิดมันก็คิดอะไรไม่ออกอาจารย์ มันก็เหมือนตื้อๆเหมือนมันอยู่กับความนิ่งความเฉยอะจนหนูต้องคิดเอ้ยเราต้องแบบเหมือนว่าเราต้องเราต้องหยิบไอเอ๊ะเราเคยฟังคลิปเราต้องหยิบวิญญาณขันธ์แบบ เอ่อมาใช้ มโนวิญญาณมาใช้ก็คือเราก็เลยเหมือนพูดในใจว่านี่หนึ่งร้อยห้าสิบหกบวกอันนี้นะแล้วจิตอะไอ้ธาตุรู้อะมันถึงมันจะมาสนใจอีมโนวิญญาณเนี่ยอาจารย์
อืม
มันเหมือนมันไม่สนใจใยดีอะไรจำมันเหมือนมันลอยลอยลำอะไรของมันก็ไม่รู้ว่ามันมัน มัน มันมันจะไปทำแต่รู้ของมันอย่างเดียวอาจารย์มัน มันไม่สนใจเลยเลยอาจารย์มันเหมือนมันรู้รู้เฉยๆอย่างนั้นอาจารย์
อืมอืมก็ใช่แล้วมันเป็นมัน
มัน มันผิดปกติคนหรือเปล่าอาจารย์แบบมันไม่ใช่อ่ะหนู
ไม่ไม่เรามัน มันรู้ว่างๆแหละถูกแล้วแต่ว่าการทำงานมันทำงานได้ แต่ว่าปัญปัญหาคุณคุณอย่าไปแช่ไง ถ้าเกิดคุณไปแช่ปุ๊บมันจะเป็นสมาธินะ อย่าไปอย่าไปแช่
ค่ะ
มันต้องรู้
ค่ะหนูก็พยายามจะดึงมันมาดึงมันมาให้มันไม่ไม่มาอยู่กับว่างเงี้ยค่ะอาจารย์อยู่กับความรู้สึกแบบ
อืม รู้
นิ่งๆสบายๆโล่งๆแบบไม่มีอะไรเงี้ยอาจารย์
คือต้องอยู่กับรู้อะอยู่กับรู้อยู่อยู่กับรู้อย่าไปอยู่กับอย่าไปแช่กันนิ่งว่างอะไรพวกนี้นะ เพราะตัวนั้นมันจะเป็นตัวมันมันจะเป็นตัวบังคับให้เกิดสมาธิอะ
ค่ะอาจารย์
มันจะเป็นอารมณ์เดียว
อ๋อ
มันจะเป็นอารมณ์เดียวแต่รู้แต่รู้เนี่ยมันรู้เนี่ยมันมันรู้หมดอะนะมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้หมดจะคิดก็ได้จะอะไรมันรู้หมดเลย
อ๋อค่ะ มันรู้ มันรู้กระจัดกระจายไปหมดเลยอาจารย์พอรู้มันรู้พร้อมกันหมด
เออใช่มันรู้พร้อมกัน
แต่แต่มันให้ค่ามันให้ค่ากับเสียงมากกว่ากับไอ้สิ่งที่กำลังจะทำถ้ามันก็รู้ว่าเรากำลังนั่งนั่งเขียนของนั่งเขียนบวกเลข แต่รู้มันเลือกที่จะเหมือนมันมันเลือกที่จะ เมื่อมันเลือกที่จะไหลไปอย่างใดอย่างหนึ่งอาจารย์ แล้วมันกลับมากับไอ้สิ่งที่กำลังทำไม่ได้ แต่มันก็รู้อีกว่าเออมันกำลังทำอะไร มันก็เลยต้องมานั่งตั้งหลักว่า
อืม
เดี๋ยวต้องต้องคิดนะเดี๋ยวต้องเขียนนะเดี๋ยวต้องบวก ต้องสนใจสิ่งนี้มันก็เลยกลับมาสนใจสิ่งนี้
อืมอืม
อืมแล้วพอพอเราเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็หลังจากนั้นก็กลับมาปกติ
อืม
แต่ทีนี้ว่าตอนที่เราอยู่บนห้องพักฟื้นเนี่ยอาจารย์พอดีผ่าตัดเนี่ยอาจารย์ เราจะอยู่กับไอ้พวกการได้ยินเสียงบ่อยอะจิต จิตที่มันอยู่มันก็มันก็จะชินกับการที่จะวิ่งไป รู้แล้วมันก็ไม่คิดอะไรแล้วก็ได้ยินรู้อีกก็รู้ได้ยินเสียงก็ไม่คิดอะไรอยู่อย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะชินกับลักษณะนี้แต่พอคนที่พูดแบบว่าเป็นคำพูดแล้วก็มีประโยคมีอะไรอย่างเงี้ย มันจะพยายามเข้าไปแล้วก็ไปเข้าไปคิดว่าไอ้ที่เขาพูดกันพูดอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่สิ่งที่เรากำลังอยู่แล้วก็รู้ตัวเรากำลังนั่งเขียนอยู่
อืม อืม
แต่เราก็ไม่สามารถจะโฟกัสตรงนั้นได้
อืม
เหมือนมันแบบมัน
คือเราเห็นแหละ
มันใช้
จิตมันจะออกมันก็เลยเห็น
มันใช้ ใช่มันมันคือมันมันสั่งการเลยใช้อะไรไม่ได้เลยแม้กระทั่งธาตุรู้มันก็รู้จริงๆอาจารย์แต่ว่ามันจะไปสั่งให้รู้เฉพาะเจาะจง ก็ไม่ได้มันอยากจะรู้มันก็จะรู้วันนั้นอาจารย์
อืมมันไม่ใช่เราอยู่แล้วมันก็ต้องรู้ไปตามตามนั่น
มันมันไม่ใช่เราอาจารย์แล้วมันก็วิมันก็
ใช่
มันก็ มันก็แปลกๆอาจารย์มันมันเหมือนมันลอยลำอ่ะมันมันไม่เชื่อฟังเราอ่ะมันมันมันก็ มันจะทำงานของอิสระก็คือฉันจะรู้ฉันก็จะรู้อันเนี้ย จะใช้ความรู้สึกหรือว่าการคิดการปรุงในใจแล้วว่าเออต้องมารู้อันนี้รู้อันนั้นอ่ะไม่ได้เลยอาจารย์มันมันไปของมันเอง
เออแล้วมันไปไหนต้องถามก่อนมันไปไหน ไปที่ไหน
มันก็ไปกับสิ่งที่มันมากระทบมันอ่ะแล้วมันก็มันก็แค่รู้ว่ามากระทบแล้วมันก็มันก็ปล่อยแต่ว่าพอมีอะไรที่มันมันมาเด่นเงี้ยอาจารย์มันมันก็ไปรับรู้แล้วมันก็มันก็ไม่ได้ปรุงก่อนแต่มันก็ปล่อยมันไปอย่างเงี้ยอาจารย์
เอาเอาผมถามปัญหาคืออะไร <laughs> ต้องถามปัญหาคืออะไร
ปัญหาก็คือว่า มันจะรู้เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้อาจารย์แบบ รู้ก็บอกว่าปรุงเรื่องนี้ไปเป็นเรื่องเรื่องให้มันแบบเป็นเป็นเรื่องเป็นราวไหลเป็นเรื่องเป็นราวเลยอาจารย์
ไม่ไม่ผมถามผมถาม
มันไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวคือ
ผมถามก่อนผมถามก่อนนะ
เออ ค่ะ
ไอ้ก่อนนะไอ้ก่อนที่ว่ายังไม่เจอสภาวะนี้ว่านี้กับสภาวะนี้อันไหนดีกว่ากันผมถามแค่นี้
ค่ะ หนูว่าสภานิวะนี้มันสงบร่มเย็นกว่าอาจารย์
เอาแล้วมันก็ผมถามไปคุณมันมีปัญหาอะไรเหรอ คุณก็ตอบผมไม่ได้พอผมถามอันไหนดีกว่าคุณบอกว่าอันนี้ดีกว่า
หนู หนู หนูปัญหาของหนูคือหนูยังไม่ชินนะอาจารย์
ก็ก็ให้ชินแต่ไม่เป็นไรหรอกมันก็เหมือนคนนะคนเพิ่งอยู่ได้เนาะ เพราะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันดีอยู่แล้วเพราะคนน่ะคนน่ะอยากอยากจะทุกข์ไอ้อยากจะหยุดทุกข์แต่เขาหยุดไม่ได้แต่คุณน่ะเริ่มหยุดได้แล้วไง เริ่มหยุดได้แล้ว
อืม
เขาเขาหาภาวะนี้กันจะตายเขาหากันแต่ก็ทำไม่ได้ของคุณทำได้แล้ว
อ่า
ผมก็เลยถามเออปัญหามันคือปัญหามันอยู่ตรงไหนเหรอ เพราะคนชาวชาวชาวโลกเขาชาวเมืองเขาปรุงกันแหลกลานเลยใช่ไหมเขาหยุดปรุงไม่ได้
อืม
ของคุณละ
ปัญหาหนูก็คือหนูกำลังคิดว่าการปฏิบัติหนูอะไปหลงติดกับ เอ่อไปติดกับรู้หรือเปล่าคือว่าพยายามไปรู้รู้อะไรมากๆหรือเปล่าหรือมันรู้มันเอง
ก็ต้องอ้าวถ้าถ้าเกิดคุณก็ลองผัดปล่อยดูนี่ ลองดูลองปล่อยดูก็ได้คุณก็ต้องลองลองเขาเรียกอะไรลองลองทดลองดูอะนะคุณก็มันก็ทดลองได้เนี่ยว่าเออถ้าเกิดเราเราเรารู้แบบแบบปล่อยได้ไหมอะไรเงี้ยรู้แบบไม่ยึดได้ไหม อย่างเงี้ยมันก็ลองฝึกดูอะ
อ๋อค่ะอาจารย์คะแล้วก็วันนั้นน่ะหนูนั่งนั่งนั่งรถไปเนี่ยอาจารย์มันก็ไม่มีกระทบอะไรอะอาจารย์เพราะว่าเราหลับหลับตาอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
แต่ว่าพอเรานั่งอยู่อ่ะพอมันมี พอมันมีความคิดพูดขึ้น เราเราก็เลยรู้ว่าความคิดเนี่ยมันเป็นสังขารเพราะว่าเราเคยเห็นจิตที่มันแบบ มันเป็นจิตจริงๆอ่ะอาจารย์มันเป็นแบบไม่พูดนิ่งเฉย เงียบเงียบแต่พอเราเห็นสิ่งเนี้ยเคลื่อนไหวอ่ะ มันก็เหมือนเรารู้ขึ้นมาว่าถ้านอกเหนือจากสิ่งที่เรารู้อ่ะที่เราเคยพบเจออ่ะสิ่งนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวจิต
อืม
ก็เลยมันก็เลยแยกออกมาว่า ตัวเนี้ยมันคือการทำงานของสังขาร
อืม
มันก็รู้มาว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือของแปลกไอ้มันคือแปลกปลอมแล้วยิ่งมันมาพูดกับเราว่าเอ้ยฉันรู้ฉันรู้แล้วว่าตัวนี้คือรู้คือสังขารมันก็มาบอกอีกว่าไอ้ตัวที่บอกว่าฉันรู้ว่าตัวนี้คือสังขารก็ไม่ใช่อีก
อืมอืม
มันคือมันรู้ซ้อนรู้อีกทีหนึ่งอะ
ใช่ใช่
ว่าไอ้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 ตัวนี้กำลังพูดว่าอย่างนี้นะ
ใช่ใช่
และไอ้ตัวรู้ของเราอะก็มาบอกว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่ทั้งคู่แล้ว
อืมอืม
ไม่ใช่ฉันทั้งคู่เลย
ใช่ถูกแล้วอืม
ฉันไม่ใช่อย่างนี้มันพูดอย่างเงี้ยฉันไม่ใช่อย่างนี้มันเหมือนบอกว่าเอ้ยไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่ฉันแล้วฉันไม่เคยพูดอย่างนี้ฉันไม่เคยบอกอย่างนี้
อืม
ฉันไม่ไม่ใช่สิ่งที่เธอกำลังพูดทั้งหมด
อืม
หนูก็เลย ตึ้งนิดนึงรู้อ๋อไอ้ที่เขาว่ารู้กับหลงมันก็คืออันนี้เองอาจารย์
อืมอืม
มันก็คือมันไม่มีคำว่าหลงอาจารย์ เพียงแต่ว่ามันเป็นแค่ว่าสังขารเกิดขึ้นของมันดับของมัน
อืม
แล้วก็ไอตัวรู้อะไอตัวจิตไอตัวรู้มันก็คือทำงานรู้ไป
อืม
แสดงว่าไอที่เรามันมาคิดว่าตัวเองรู้หรือตัวเรารู้ตัวเราเองหลงเนี่ย มันเป็นแค่ การปรุงแต่งของของขันธ์อาจารย์แต่จริงๆอะตัวรู้อะมันไม่ได้มีคำจำกัดความว่าฉันรู้ฉันหลงอะไอ้ที่บอกฉันรู้ฉันหลงเนี่ย
อืม
ก็คือขันธ์หมดเลยอาจารย์มันคือคือขันธ์ทำงานหมดเลย
ใช่ใช่
สรุปแล้วภาวะโล่งว่างมันมีอยู่แต่ขันธ์เนี่ยแค่มาบอกว่าฉันมีตัวตนอันนี้ฉันคิดฉันหน่วยฉันนี่ฉันนั่น แต่จริงๆแล้วมันก็ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับจิตเลยอะอาจารย์มันไม่ได้ทำให้จิตสะอาดจิตเศร้าหมองก็จิตก็คือจิตอะ
อืม
ไอ้พวกนี้มันมันมันเหมือนมันวิ่งมันวิ่งอยู่แค่ผิวอาจารย์มันมันไม่ได้
อืม
ทำให้จิตเรามัน ไม่ประภัสสรหรือประภัสสรตรงไหนเพราะจิตเรามันก็ประภัสสรอาจารย์
อืม
เพียงแต่ถ้าเราเชื่อในความคิดของเราอะที่มัน พูดขึ้นมาเนี่ยแล้วเราเชื่อมันไปเรื่อยๆอาจารย์มันก็เหมือนกับเราเราเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นอันนี้แต่จริงๆสิ่งสิ่งนั้นจริงๆไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังพูดเลยอาจารย์
อืม
สิ่งนั้นมันอยู่อยู่นอกมันมันมัน มันไงมันก็เป็นของมันอย่างนั้นอาจารย์ หนูไม่เข้าใจว่าหนูไอ้ที่หนูคิด
อืม
ไอ้ที่มันเกิดความรู้เนี่ยไอ้ตอนที่หนูนั่งรถมันใช่หรือเปล่าอาจารย์
คืออะไรที่เกิดจากความว่างอันนั้นนะเป็นสังขารทั้งหมดนะไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ตัวที่รู้มันจะไม่มีคำพูดไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละไอ้ตัวที่เกินเกินออกมาเนี่ยตัวเนี้ยพวกเนี้ยเป็นสังขาร
ใช่ค่ะ ใช่ตัวนี้พวกนี้มันเป็นของปลอมอ่ะอาจารย์มัน
บาง เออบางทีมัน
มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆมันก็ดับไปเรื่อยๆอ่ะ
อืมอืมบางทีมันจะหลอกเป็นธรรมะก็ได้มันหลอกได้หมดแหละ เพราะว่ามันมันเพราะว่าไอ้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 ขั้นหยาบขั้นกลางเรารู้หมดแล้วไงพอดีมันก็เลยต้องปรุงขั้นละเอียดให้เรา
ใช่
นะฉันรู้นู่นฉันรู้นี่อะไรเงี้ยหรือมันภาคอะไรในใจพวกนี้มันเป็นสังขารทั้งทั้งนั้นเลย เราก็ต้องรู้ไปทีหนึ่ง รู้
อืมอาจารย์พอรู้สุดท้ายแล้วว่าไอ้เสียงที่พากมันไม่มีแล้วอาจารย์
ใช่ไง
มันมันเหมือนมันอ่อนแรงอ่ะ
อืมพอเราไม่เชื่อมันก็ต้องมันก็ต้องอ่อนแรงเพราะว่ามันพยายามจะให้เราให้เราเชื่อแต่เราไม่เชื่อมันเท่านั้นเอง มันก็ต้องอ่อนแรงตามตามธรรมดาของมัน
อืม
ของคุณเดินมาถูกแล้วเดินมาถูกแล้ว
อาจารย์คะตก ค่ะ อาจารย์คะแต่หนูมีปัญหาอยู่นิดนึง ถ้าเรามีภาวะถ้าเราเคยเห็น เอ่ออย่างที่บอกเราเคยเห็นธาตุรู้เนี่ยอาจารย์ ภาวะอันเนี้ยมัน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 ไม่มันไม่หายไปเพราะว่ามันเหมือนกับเราจำเคยระลึกได้อะไรเงี้ยแค่เราระลึกถึงสภาวะที่เราเคยเคยเจอเงี้ยอาจารย์
อืม
ใจเรามันก็จะรู้รู้สึกถึงสภาวะนั้นอาจารย์
ใช่ไงมันจดจำได้ไงมันก็มันก็ มันก็มันก็คือมันจะคือมันจะอยู่บ้านหลังเนี้ยหลังที่มันมันถูกต้องแล้ว นะไอ้หลังที่มันปรุงแต่งหรืออะไรทำให้เราทุกข์เราก็ไม่เอาแล้วไง
ใช่
เราเปลี่ยนบ้าน
แต่แต่ อาจารย์คะแต่มีปัญหานิดนึงแต่บางทีมันก็ทำให้เราทุกข์ได้อาจารย์เหมือนมันเราปล่อยไม่ได้เหมือน เหมือนเรา เราหนูจะพูดว่าไงดีเราก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่เราหลุดอยู่อาจารย์แต่ว่าวันหนึ่งสมมติเราเคยทุกข์สมมติ
อืม
เคยทุกข์สามสิบเนี้ยอาจารย์ เราไม่ได้หมายความว่าเราไม่ทุกข์เลยอาจารย์ความทุกข์เรามันลดลงแค่นั้นเองอาจารย์ไม่ถือว่า พอเรามาเห็นธาตุรู้ไม่ใช่ว่ามันจะทำให้เราหายทุกข์หมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อาจารย์
เอาคุณผมถามเอาอย่างนี้ผมถามถามคุณง่ายๆนะ
มัน
คุณอรหันต์คุณอรหันต์แล้วเหรอ
ค่ะ
ถามง่ายๆแค่นี้
อ๋องั้นหนูก็ปกติใช่ไหมอาจารย์ที่หนูยังพอมีความทุกข์บ้างนิดหน่อย
โอ้ไอ้
แต่แค่มีแล้วมันก็มองเห็นความทุกข์แล้วก็แล้วก็รอให้มันสาตัวลงไปแค่นั้นเองอาจารย์เราไม่ได้ไปทำอะไรกับมัน
อะไรอะ อริยบุคคลมีตั้งสี่ระดับของคุณนะเพิ่งจะเริ่มเห็นแล้วคุณจะอรหันต์เลยเหรอผมถามแค่นี้
อืม
อริยบุคคลเขามี
ไม่ค่ะหนูกลัวว่าเอ๊ะขั้นต้นนี่เขาจะต้องไม่มีความทุกข์เลยหรือเปล่าหนูก็จะมานึก
ไม่ใช่ไม่ใช่อริยบุคคลมีสี่ระดับ อริยบุคคลน่ะสี่ระดับมีอริยบุคคลขั้นโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์
อืม อืม
คนที่ไม่มีความทุกข์เลยต้องอรหันต์นะผมก็เลยถามว่าคุณอรหันต์แล้วเหรอ
อ๋อสบายใจแล้วอาจารย์
เออ
หนูกลัวเอ๊ะเรามาผิดทางความทุกข์เราก็ยังมีแต่แต่มันแค่
โอ้ยคุณโอ้ยใน
เบาบางหรือว่ามันแค่สั่นสะเทือนเราได้บ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ในยุคเราเนี่ยแค่โสดาบันก็ถือว่าเก่งแล้วนะ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าความทุกข์ของพระโสดาบันเนี่ยนะแค่เศษดินบนปลายเล็บอ่ะ เนี่ยความทุกข์ของพระโสดาบัน เพราะว่าท่านเปรียบ
อ๋อหนูเข้าใจแล้ว
ท่านเปรียบเทียบว่าไอ้ไอ้พระพระโสดาบันที่ท่านทุกข์ทุกข์น้อยแค่เศษดินบนปลายเล็บอ่ะท่านเปรียบเทียบเหมือนว่าภพชาติที่มันยาวนาน แต่พระโสดาบันเนี่ยจะเหลือแค่เจ็ดชาติ แต่ว่าคนอื่นจะเป็นอนันตชาติท่านก็เลยแบบบอกว่าเศษดินบนปลายเล็บ ถ้าเกิดเปรียบเทียบนะ เพราะว่าพระโสดาบันจะมีวันวันที่จะจบได้จบกิจได้
อืม
คือเกิดตายอีกไม่เกินเจ็ดชาติ นะ ดังนั้นพระโสดาบันเนี่ยก็ยังมีความทุกข์อยู่เพราะว่า ท่านละไอ้สังโยชน์ได้สามตัวนะ คือละสักกายทิฏฐิศีลพัตตปามาสและวิจิกิจฉา แต่ว่าท่านยังละละกามละละโกรธและละเอความละเอียดนะอีกห้าห้าห้าตัวของพระอรหันต์นะยังท่านละไม่ได้
อ๋อใช่อาจารย์ใช่ใช่หนูยังละไม่ได้หนูรู้เลยหนูเช็ครู้จริง
กามกับโกรธมันกามกับโกรธเรายังละไม่ได้หรอกมันโสดาบันน่ะคุณก็ยังโกรธใครจะมาว่าคุณนะเขาก็คุณก็ยังต้องโกรธ คุณก็ต้องมีกามนะยังรักสวยรักงามกามคุณห้าอะไรพวกเนี้ย กินอะไรก็ยังอร่อยอยู่อะนะ
ๆเอ๊ะแต่อาจารย์แต่มันแปลกอย่างค่ะ แต่ใจเนี่ยมันร่มเย็นมากค่ะอาจารย์
ก็ถูกไง
มันเป็นสุขมากเลยอาจารย์แบบมันหนูก็ไม่รู้มันเหมือนติดแอร์อาจารย์หนูว่า
ก็ถูกไง อืม
แล้วตัวเนี้ยมันหายไปมันหนูก็สังเกตมันไม่หายนะอาจารย์มันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆความรู้สึกแบบสันติสุขอะอาจารย์แบบ
อืม อืม
ความรู้สึกเหมือนมันเย็นมันเหมือนน้ำอาจารย์ บางทีแบบเมื่อก่อนเราไม่เป็นบางทีแบบ เออเขาว่าเราเราก็ต้องโกรธโกรธอยู่แล้วอาจารย์
อืม
แต่มันหันกลับไปใจมันก็คิดตลอดเลยว่า เออเราอยู่อย่างเงี้ยของเราเราโกรธเขาทำให้เราโกรธได้ทีแล้วแต่เราอย่าไปทำให้กิเลสเขากระเทือนเลยดีกว่า
อืม
อย่าไปสร้างวิบากแบบว่าถ้าเราพูดไปเนี่ย นี่จะไปกระเทือนเขาหรือเปล่าคอยคิดแต่ว่า จะพูดแล้วจะกระเทือนคนอื่นไหม เอ๊ะเขาเขาจะคิดเหมือนเราคิดไหมอยู่เขาจะกระเทือนกับเพื่อนมันจะเป็นบาปกับเราไหม มันคิดมันเองอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันเป็นธาตุรู้เขารู้ของเขาเองธาตุรู้ธาตุรู้เนี่ยถ้าเกิดเจอเขาเนี่ยมันจะเป็นปัญญา นะมันจะมันจะเป็นมันจะเป็นสังขารแบบปัญญาปัญญาสอนเรา
อ๋อใช่ค่ะอาจารย์มันพูดมันเองหนูก็ใจหนูก็ว่างๆมันก็ผุดขึ้นมาเอง มันก็เหมือนพอพอมันเจอปุ๊บหนูก็พอบางทีมันก็ว่างหนูก็อืมสบาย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 อะไรเงี้ยพอสบายแป๊บนึง
อืม
อย่างอย่างเมื่อเย็นเนี้ยหนูก็นั่งก็นั่งอยู่ดีๆหนูเห็นมันเหมือนมีอีกตัวเหมือนไอ้ตัวที่หนูเคยบอกอาจารย์อะ มันอยู่แบบอยู่รอบๆอะอาจารย์มันไม่ได้อยู่กับเราอะ
อืมอืม
มันอยู่ข้างนอกเราอีกทีอาจารย์แล้วมันมาเห็นเราอีกทีอาจารย์ ทุกทีอะไอไอธาตุรู้เนี่ยไอความรู้สึกของว่าเอออะไรเงี้ยมันจะต้องอยู่แบบส่วนใดส่วนหนึ่งหรือใกล้เราหรือว่าอยู่ในตรงใจเราหรือจิตเราที่เราคิดว่ามันคือจิตจิตเราอะที่เราไประลึกอะ
อืม อืม
อีตอนนี้อาจารย์มันไม่มีแบบมันโล่งๆอาจารย์แล้วมันมารู้เราอีกทีอะ
ใช่มันถูกแล้วล่ะเดี๋ยวมันถูกแล้ว ก็ก็
มันโล่งเลยแล้วมันก็ มันรู้เหมือนมาเห็นเนี่ยมาเห็นเรานั่งอยู่แล้วเนี่ยปากเราขมุบขมิบพูดเงี้ย
อืม
มันก็รู้อาจารย์
อืมอืม
มันมองเราอยู่อะอาจารย์
อืมถูกแล้วถูกแล้วคุณต้องเดี๋ยวคุณของคุณน่ะเห็นแล้วเนี่ยมัน คือถ้าเกิดมีจุดเริ่มต้นแล้วมันจะเดินเดินไปเรื่อยๆได้แล้วมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะมันคือมันแค่นับหลักหลักวันหลักเดือนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือไม่กี่เดือนข้างหน้าเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าโอ้มันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
อืม
เปลี่ยนไปเพราะว่า
อืมของหนูก็แปลกใจไม่มันเปลี่ยนปุ๊บปัดแบบหนูงงอะไอสภาวะอะไรมันก็ไม่มาแบบมาแปลกๆมามาจริงๆมันก็ต้องทรงคงอะอาจารย์มัน มันก็เปลี่ยนไปอีก step หนึ่ง step หนึ่ง step หนึ่งเงี้ยอาจารย์
อืมอืมมันคุณเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่ามันมันเปลี่ยนปุ๊บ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 นะจิตมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อย
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณเจอธาตุรู้มันมันมีแต่พัฒนาอย่างเดียวแหละ
ตอนตอนเนี้ย ใช่ คือตอนเนี้ยหนูก็ต้องปรับเรื่องการทำงานนิดนึงอาจารย์เพราะว่าความวุ่นวายมันเยอะ
อืม
เยอะกว่าตอนที่เราอยู่บนห้องอาจารย์
อืม
เราบางทีเราจะทำงานเนี้ย เราก็ได้ยินเสียงใจเราก็จะทำงานแต่ว่าเสียงมันมากระทบ ไอ้ไอ้ความรู้ธาตุรู้มันก็ทำงานว่ามันต้องได้ยินเสียงเราก็เสียงก็จบ แต่ว่าไอ้ไอ้ที่กำลังปัจจุบันขณะไอ้ที่กำลังเขียนเนี้ย มันก็เป็นความโล่งว่างอาจารย์
อืมอืม
มันก็เลยต้องมานั่งโฟกัสบังคับว่าเออต้องตั้งใจคิดนะ ก็เลยโดยการพูดในใจขึ้นมามันก็เลยมาจะมาอยู่กับการพูดในใจในใจแล้วก็ทำงานไปได้เรื่อย
อืม
ไม่งั้นมันก็จะอยู่แค่ว่ารู้เฉยรู้เฉยรู้เฉยอยู่อย่างเงี้ยอาจารย์
อืม
อืม ก็เลยงงแต่ว่าเย็นเนี้ยนั่งอยู่เอ๊ะ อ้าวปกติ ธาตุรู้อะไรพวกเนี้ยที่เรามีความรู้สึกเรารู้รู้อ่ะมันมันจะต้องอยู่ตรงใดตรงหนึ่งตามที่ตรงที่มันเกิดกับการกระทบอาจารย์หรือว่าไม่กระทบหรือว่าเรารู้สึกอะมันก็จะขึ้นมานี่มันเหมือนอยู่รอบนอกเหมือนมองเราอยู่ มองว่าเราเคลื่อนมือเอามาวางตรงนี้เราพูดปากขยับ ความคิดเราเริ่มคิดคิดตรงนี้มันเห็นหมดอาจารย์
อืม มันดีแล้วมันมันไม่ได้มันดีอยู่แล้วล่ะเนาะการเห็นตัวนี้เห็นธรรมะตรงนี้ มันเห็นความไม่มีเราไม่มีตัวเรา เดี๋ยวมันจะชัด
ตอนนี้กำลังเริ่มเห็นแล้วมันไม่มีตัวเรา มันเริ่มจะชัดเจนตรงที่ว่า มันไม่อยู่ในความควบคุมหมดเลยอาจารย์ ทุกอย่างมันทำไปตามธรรมชาติและกลไกของมันหมดเลย
อืม อืมถูกแล้วมันมันมันไม่มีเราแต่แรกอยู่แล้วล่ะเราเป็นหลงเอง
แต่ตอนแรกหนูหลงคิดหนูหนูใจหนูคิดเลยว่า ธาตุรู้เนี่ยก็เป็นของหนู
อืม
ก็ต้องเป็นของหนูอาจารย์เพราะหนูรู้อ่ะไม่ใช่คนอื่นมารู้ให้หนูหนูรู้หนู
เอาแล้วแล้วทำไมผมรู้ไม่ได้ผมก็รู้เหมือนกันแล้วมันจะเป็นของคุณได้ยังไงผมก็ยังรู้เลย มันเป็นของกลาง
ก็
ธาตุธาตุธาตุไม่ว่าจะธาตุสี่หรือธาตุหกก็แล้วแต่มันเป็นของกลาง
ใช่
ดินน้ำลมไฟอากาศธาตุ วิญญาณแล้วก็วิญญาณแล้วก็ธาตุรู้ มันไม่มีของใครหรอก ถ้ามีของคุณแล้วพระพุทธเจ้าท่านมีได้ไง พระพุทธเจ้าท่านมีก่อนเราด้วยเออ
ก็
ท่านเป็นองค์แรกด้วย แสดงไม่ใช่ของใครใครเจอใครเจอก็คือสมบัติของธรรมชาติอะที่เราที่เราไปเจอ ไม่มีของใครเลย พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปก็ท่านก็สามารถรู้ได้นะ
ตรงนี้ยังไม่เข้าใจตรงธาตุรู้มันไม่ใช่ของเราเนี่ยตรงนี้อาจารย์ ตอนนี้อย่างอื่นพอเข้าใจอาจารย์พอมันกระทบกระทบพอเริ่มรู้เข้าใจแล้วอาจารย์ พอเริ่มวางวางได้คือหนูก็ไม่รู้หรอกมันวางได้ไม่ได้แต่จิตมันเปลี่ยน
ไม่เป็นไรเราคุณรู้ไปก่อนเออ ไม่รู้ไม่เป็นไรเราคุณก็รู้ไปก่อนแล้วกันนะ
อืมได้ค่ะอาจารย์
รู้รู้ไปก่อน อย่าไม่ต้องไปสงสัยมันก็ได้
รู้สึกว่า รู้สึกว่าจิตมันมันปานี่ขึ้น มันมีความละเอียดอะอาจารย์มันมีความแบบ มันมีความนิ่มนวลมันไม่กระด้างมันบอกไม่ถูกอาจารย์มันแบบ
มันถูกอยู่แล้วมันของละเอียด
มัน มันอ่อนโยนมันอ่อนโยนมันมันนิ่มมันละเอียดมันบอกไม่ถูกอาจารย์
อืมอืม
ตอนตอนนี้ก็เลยโอเคเข้าใจแล้วค่ะอาจารย์พอ พอเริ่มชัดเจนขึ้นนะคะอาจารย์แต่ตอนแรกไปหนูว่าฟังธรรมะมันบางทีมันก็เขวอะอาจารย์พอพอเรามาฟังอ้าวคนนั้นเขาปฏิบัติแบบนี้เขาเขาเจอธาตุรู้ไม่ได้เจอแบบนี้ มันตัวเดียวกันหรือเปล่ายังงง
ตัวเดียวกัน
พอมาดูพิจารณาอ้าว
ผม ตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่ามัน
แต่วิธีการเข้าถึงไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง
แต่มันตัวเดียวกันแหละสภาวะเดียวกัน
อืม
แต่ความเขาเรียกว่าญาณญาณปัญญามัน จะความละเอียดไม่เท่ากันไงในการรู้การเห็นไม่เท่ากัน
คือหนูไม่ได้ฝึกไอแนวธาตุรู้มาเลยอาจารย์หนูก็เลยไม่รู้ไงงง
ไม่ต้องฝึกหรอก
งงงว่ามันคืออะไร
ไม่ต้องฝึกหรอก มันไม่ได้ยังไม่จำเป็นต้องฝึกก็คุณก็เห็นแล้วมันไม่จะไปฝึกอะไรมันก็ไม่จำเป็นหรอกมันรู้แล้วอ่ะ มันมันก็ไม่ต้องฝึกไม่ต้องฝึกอะไรเนี่ย
ค่ะอาจารย์
ก็คุณรู้อยู่แล้วว่าธาตุรู้มันหน้าตา
ธาตุรู้ค่ะอาจารย์งั้นสรุปว่าธาตุรู้มันคือเหมือนสภาวะของความความรู้สึกตัวหรือความรู้ความตื่นขึ้นมาแค่นั้นเองถ้าใช่ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ก็คือรู้ตื่นเบิกบานไงเนื้อรู้แล้วมันก็ตื่นขึ้นมาตื่นจากความหลง นั่นเป็นรู้แบบว่าง
คือจากความที่เราไม่รู้ก็กลายเป็นรู้ไปรู้รู้ไปอย่างเงี้ยอาจารย์
ๆอืม ใช่ใช่ มันก็เป็นภาวะพุทธะเนี่ยหรือรู้ตื่นเบิกบาน
อืม อืมค่ะขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ พอเข้าใจแล้วค่ะอาจารย์
อืม
จะได้ทำไปเรื่อยๆทำต่อไปเรื่อยๆค่ะอาจารย์
อืม เดี๋ยวมันจะรู้
มันจริงๆแล้วมันก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะแค่รู้มันไปเฉยๆ
ไม่ต้องทำหรอก เออมันก็มันก็มันก็คือเป็นธรรมชาติที่เราเป็นเปลี่ยนธรรมชาติใหม่อะจากเดิมที่เราไปยึดอะไรยึดมั่นถือมั่นไง ตอนนี้ก็รู้เป็นธรรมดาธรรมดาเป็นคนปกติธรรมดา
อาจารย์เขาถามนิดนึงค่ะถ้ามันรู้พร้อมกันทีหลายอย่างอาจารย์ แล้วเราจะไปทำยังไงคะจะต้องโฟกัสตัวไหนไหมคะว่าต้องไป
เออไม่จำเป็นไม่ไม่จำเป็นไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นแหละมันรู้รู้แค่ไหนก็รู้แค่นั้นแหละ
ต้องไป
อย่าไปมีตัว
มันรู้รอบหมดเลยอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ต้องปล่อยมันใช่ไหม
ก็มันรู้อะไรก็ให้มันรู้ไปตามนั้นแหละ ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน มันไม่ใช่เราอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณไปแทรกแซงปุ๊บมันจะเป็นตัวตนทันทีเลย ตัวตนไปทำทันทีตัวนี้ไม่ใช่ธาตุรู้แล้ว นะมันจะเป็นสังขารทันทีเลย
อ๋อต้องจับหลักให้ถูก
มันจะไม่รู้ธรรมชาติ อย่าไปยุ่งกับเอออย่าไปยุ่งอย่าไปแทรกแซง
ต้องปล่อยอิสระหมดเลย
รู้ไปซื่อๆที่เขาบอกที่ท่านบอกว่ารู้ไปซื่อๆเท่านั้นเอง ไม่ได้ไป
อ๋อ
บังคับไม่ต้องพยายาม นะไม่ต้องไปตั้งใจรู้ต้องรู้หลายๆอย่างเลยไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น รู้ไปแบบธรรมดาธรรมดานี่แหละ
อาจารย์แล้วถ้ามันรู้หลายๆอย่างแล้วเราต้องทำงานเนี่ยต้องเลือกไงอาจารย์
เช่นอะไร
ก็อย่างเช่นเรานั่งทำงานเนี้ยเสียงมามันเสียงมากระทบมันก็รู้อย่างเงี้ยแล้วแต่เรานั่งทำงานอยู่เรากำลังเขียนเราก็รู้อย่างเงี้ยอาจารย์แต่ว่า
คุณก็ต้องถ้าเกิดไอ้ตัวไหนไม่มีประโยชน์
มันก็ไม่รู้เฉพาะเจาะจงมันมัน
ไม่ถ้าเกิด
มันรู้แบบมัน
ไอ้ตัวไหนไม่มีประโยชน์ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ค่ะ
ทิ้งไปเลยอย่างเสียงตอนที่เราอยู่กับงานปุ๊บเราต้องทำงานเนี่ยเสียงกระทบปุ๊บคุณก็ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสนใจมัน ก็มาอยู่กับงานเท่านั้นเอง
อ๋อค่ะจบค่ะจับหลักได้อาจารย์ตรงนี้แหละที่หนูสงสัย
เออคุณก็ต้องคุณก็ต้องดูอะไรเป็นประโยชน์นะ ถ้าเกิดคุณจะไปฟังแล้วไปไปแบบไปทำหลายๆทางแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรถ้าเกิดคุณไปฟังสิ่งที่ไม่มีประโยชน์
อ๋อ
คุณก็ต้องมาโฟกัสในสิ่งที่เป็นงานของคุณเนี่ย
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ อืม ได้ค่ะอาจารย์ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าเพิ่งจะ ลงไปเคลียร์งานแล้วก็วันแรกอาจารย์มันก็เลย
อย่างอย่างกรณีอย่างกรณีที่ที่ที่รู้หลายๆทางจะที่จะมีประโยชน์นะก็คือตอนขับรถ
ถูกมันปรับไม่ถูก
ตอนขับรถเนี่ยคุณต้องใช้ตานะฮะแล้วก็ใช้ กรณีถ้าเกิดว่าคุณแบบมีใครโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยอันเนี้ยมันก็ต้อง หลายๆทางพร้อมกันนะเพราะผมอาจจะประจำเวลาขับรถแล้ว คุยคุยกับคุยกับคนเนี่ยผมสามารถทำได้หลายๆทางพร้อมกันอันเนี้ยอันเนี้ยสามารถรู้ได้หลายทางได้ อย่างเงี้ยอันนี้คืออันนี้จำเป็นเราก็ต้องรู้หลายๆทางพร้อมกันได้ ตาก็มองนะแล้วก็ มือก็จับพวงมาลัยแล้วก็หูก็ฟังอะไรเงี้ยแล้วปากก็พูดทำได้หลายหลายหลายทางพร้อมกันอย่างเงี้ยอันนี้มีประโยชน์ คือไม่ได้หลายงานไง แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ๆแล้วเสียงที่คุณฟังแล้วไม่มีประโยชน์ก็ไม่ควรจะสนใจกับมัน ก็มาสนใจกับงานซะ
อืม
มันขึ้นอยู่คุณขึ้นอยู่มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะนะ
อืม
สถานการณ์บางอย่างก็จำเป็นต้องรู้หลายๆอย่างนะบางอย่างบางอย่างก็ไม่จำเป็นนะเพราะถ้าเกิดดูแล้วไม่มีประโยชน์ก็จะไปรู้เพื่ออะไรอ่ะจะไปฟังจะไปรู้หลายอย่างเพื่ออะไรมันก็ไม่มีจำเป็น
อืม แล้วก็แล้วก็ไม่ควรจะแช่กับไอ้ไอ้ความว่างนี้นานๆใช่ไหมอาจารย์จะกลายเป็นสมาธิ
ไม่ควรไม่ควรไอ้การ ใช่มันจะเป็นอารมณ์เดียวจะไปติดอ่ะ จะไปติดอารมณ์สงบอ่ะ
อืม
เพราะธาตุรู้มันรู้มันมันที่จริงธาตุรู้มันมันเป็นตัวสงบอยู่แล้วนะมันไม่จำเป็นต้องไปแช่อะไรกับใครหรอก นะ
อืม
มันรู้มันรู้ได้ทุกอย่างนะตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นรสน่ะ
ค่ะ
มันรู้มันรู้แบบปัจจุบันน่ะถ้าเกิดคุณไปแช่ปุ๊บนะมันจะเป็นสมาธิ นะจะเป็นสมาธิแล้วมันจะเหลือแค่อารมณ์เดียว
อืม
แต่ถ้าเกิดอยู่กับธาตุรู้ปุ๊บมันมันมีหลายอารมณ์เข้ามามันก็รู้หมดอ่ะ
อืม
นะจะตากระทบรูปหูกระทบเสียงอะนะรู้หมดแต่สมาธิมันจะไปแช่อยู่อารมณ์อารมณ์ว่าง อารมณ์เดียว
อืม อืมค่ะเพราะว่ามันอาจจะมีของเก่า ที่มันเคยติดเหมือนติดเพ่งติดอะไรมาด้วยอาจารย์แล้วบางทีเราไม่รู้
อืม อืมอืมต้อง
มันคงมาพร้อมกันอาจารย์
เออก็คุณก็ต้องมาอยู่กับรู้ให้ได้ต้องอยู่กับรู้
มันเหมือน อืม
เพ่งไปรู้หนึ่งแล้วรู้หนึ่ง
อืม ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ